แกงหน่อไม้นะจ๊ะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ร้อนๆจ้า
มื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กะข้าวเบื่อค่ะแช่น้ำแล้วก็มาตำใส่พริกแล้วค่ะ ผักเขาก็มีฟักทองลูกบวบค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ อันนี้หน่อไม้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำยานางเขากำลังต้มอยู่ค่ะ ให้มันเดือดก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ น้ำยานางเขาก็เดือดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิมาใส่หน่อไม้ต้มเลยจ้ะค่ะ ทุบ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็สิมาใส่ข้าวเบื่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง รอให้มันเดือด รอให้ข้าวเบื่อสุกก่อนเด้อค่ะเด้อค่อยใส่ผักค่ะ จัก2-3 นาทีค่ะ ผักเข้ากับสิมี ฟักทองบักบวบ เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็ใบแมงลักกับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ แล้วก็สิมาใส่ ผงนัว หรือว่าชูรสนะคะไผมักกะใส่ไผบ่มักกะใส่ค่ะใส่น้ำตาลน้อยนึงเพื่อความกลมกล่อมจากพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าน้ำค่ะ สัก2 ทัพพีก็พอค่ะ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาที่ ปลาน้ำปลาปลาหมึกค่ะ ใส่หน่อยนึงค่ะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็มาใส่ผักที่มันสุกยากๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ ใส่ฟักทองลงไปก่อนค่ะ ผักอย่างอื่นมันสุกง่ายค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ฟักทองไปก่อน กะว่ามันสุกแล้วค่อยใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะ ฟักทองเฮาก็สุกแล้วจ้า ใส่มะเห็ดใส่เห็ดลงไปจ้า เต็มหม้อเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ใส่แมงลักลงไปเลยจ้า ก็เป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ปิดแก๊สได้เลยจ้า